อะไรวะ สวัสดีครับ ตอนนี้ก็ผมคิวนะครับ ก็อยู่กับคลิป vlog กลับหอกันนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านที่คุ้นเคยครับ ก็ถ่ายที่นี่ค่อนข้างหลายคลิปอยู่เหมือนกัน คือตอนนี้ผมกลับมาบ้านเมื่อวันที่ 4 คือตอนนี้วันนี้วันที่ 8 นะ เรากลับมาวันที่ 4 เพราะว่าผมแข่งพอดี แล้วก็วันที่ 5 เป็นวันเกิดผม ผมก็เลยขอเขากลับมาถึงวันที่ 8 เอ้ย ถึงวันที่ 9 ก็กลับพรุ่งนี้ใช่ไหม เราบินพรุ่งนี้เราก็จะมาถ่ายคลิปล่วงหน้า 1 วันเลยครับ คลิปนี้ผมก็จะพยายามใส่แบบ รายละเอียดเข้าไป รวมถึงการเตรียมของก็แบบว่าต่างๆนานา แล้วก็กิจวัตรประจำวันก็ว่าของก่อนกลับเนี่ยผมทำอะไรบ้างเนี่ย ส่วนมากอะคลิป vlog หรือว่าอะไรเงี้ยผมจะไม่ค่อยถ่ายอะไรละเอียดขนาดนั้นไง สมมุติเราเอาผมทำแบบคลิป vlog เดินทางใช่ไหมเหมือนคลิปที่ผ่านมาผมก็จะถ่ายตอนผมอะอยู่สนามบินแล้ว แต่เนี่ยคือเราจะมาถ่ายตั้งแต่เตรียมของกิจวัตรประจำวันก่อนกลับก็ประมาณนั้น จะเป็นไงจะสนุกไหมหรือว่าจะน่าดูไหมก็ลองไปติดตามชมกันนะครับผม โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ว่าจะวิ่งออกกำลังกายสักหน่อยนะครับ ตอนนี้เวลา 6:30 ก็จะวิ่งสักแป๊บหนึ่งนะครับ เพราะว่าเราต้องรักษาสภาพ เพราะว่ากลับไปก็ต้องไปซ้อมต่อ ก็เดี๋ยวจะไปวิ่งกันครับผม โอเคครับ ตอนนี้ก็วิ่งเสร็จแล้วประมาณ 13 นาทีครับ ก็เดี๋ยวเราจะมายืด เราก็จะไปอาบน้ำแล้วก็ซักผ้าแล้วก็เตรียมที่จะเก็บของบางส่วนเข้ากระเป๋าแล้วนะครับ มันจะมีเหงื่อหยดด้วย โอเค ตอนนี้เรากำลังจะเก็บของแล้วก็หมดเลย เราก็จะไปหาอะไรกินกันก่อนนะครับผม ตัวอาหารนี่มีไม่กี่อย่าง แล้วก็เดี๋ยวก็จะอาบน้ำครับผมแล้วก็จะ เอาผ้า ไปซัก ข้างบ้านตรงนู้น เพื่อที่จะซักแล้วก็เอามาตากลมต้องตากที่บ้านเพราะว่าตอนคืนไม่มีแดดละ ก็คือผมซักตอนกลางคืนก็เพราะว่า คือผมต้องเอาเสื้อผ้าตัวนี้ซักด้วยไงผมก็เลยซักกลางวันไม่ได้เพราะว่าตัวนี้ก็ต้องซักด้วย เดี๋ยวผมไปกินข้าวกันครับผม โอเคครับ ตอนนี้ข้าวที่ผมสั่งก็มาพอดีเพิ่งอาบน้ำเสร็จนะครับผม เดี๋ยวจะไปกินข้าวกันต่อนะครับผม โอเคครับ ตอนนี้เรากำลังจะเก็บของกันนะครับ เราจะมีรองเท้าบอลสองคู่ แล้วก็นี่เราจะเอาไว้ใส่พรุ่งนี้ เห็นไหม ตัวครับ แต่มันอยู่ด้านล่าง ตั้งแต่แข่งมาไม่ได้ทำความสะอาดเลยหนึ่ง ส่วนอีกถุงผมจะเอามา เดี๋ยวไปเตรียมของกัน คร่าวๆก็จะประมาณนี้ โอเค ตอนนี้ผมก็เตรียมของเสร็จแล้วนะครับผม นี่เป็นบางส่วน นี่ก็เป็นกระเป๋า แต่ว่ามันจะมีผ้าที่ตาก เดี๋ยวผมต้องเก็บแล้วเอามาใส่กระเป๋า ตอนนี้ก็ได้ 8 กิโลก็ไม่เกิน 10 โล นี่คือกระเป๋าที่เราจะไม่โหลด เราจะถือ เราจะสะพายอันนี้ ก็เดี๋ยวสักแป๊บผมก็จะนอนแล้ว ฝันดีครับ เรามาเจอกันพรุ่งนี้เช้า ตอนนี้ก็อยู่บางซื่อแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราจะกำลังจะต่อรถไปดอนเมือง ต่อรถสายแดงไปดอนเมืองกันนะครับผม คนก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับ ครับ ตอนนี้เราได้ตั๋วมาแล้ว เดี๋ยวเราจะเข้าไปในเกตกันนะครับ ตอนนี้ผมเข้ามาข้างในแล้วนะครับ เรากำลังจะเดินไปที่ประตู 44 ข้างหน้าไป เราจะไปหาอะไรกินตรงทางออก 44 เลยแล้วกัน เราบิน 11:20 ตอนนี้ 10:09 แล้ว เวลาอีกชั่วโมงกว่าๆ ชั่วโมง 10 นาที ตอนนี้เราอยู่ข้างในเป็นเกตนี้แล้วเรานั่งรอหน้าเกต 44 แล้ว ก็เดี๋ยวขึ้นเครื่องแล้วผมถ่ายอีกทีครับผม เราก็ พอแล้วครับทุกคน วันเนี้ย เพื่อนผมมีแข่งน่าจะเป็นเดินสายครับ แต่ว่าเป็นทีมที่ส่งกันเอง แต่ว่าเป็นโค้ชส่งให้ไม่ได้ส่งกันเองว่าผิดโค้ชส่งให้ก็คือแต่ว่าเป็นของเด็กของโรงเรียนเรา แต่ว่าเป็น เดินสายครับ เป็นบอลลีก ก็แมตช์นี้ผมไม่มีชื่อครับเพราะว่าเพิ่งกลับมา เดี๋ยวเราจะไปดูเพื่อนครับผม นี่เป็นตู้ผม นี่เป็นของผม โอเค เดี๋ยวผมก็จะไปพักก่อน เดี๋ยวตอนเย็นจะไปดูเพื่อนแข่งบอลครับผม
โอเคครับ ตอนนี้ผมก็อยู่หอแล้ว ตอนแรกว่าจะไปดูเพื่อนแข่งบอลแต่ว่าไม่ไปละเราจะไปอาบน้ำแล้วก็หาอะไรกินกันดีกว่าครับผม แล้วก็เราจะไปพักผ่อนละสำหรับคลิป vlog เดินทางของผมมีเพียงเท่านี้ ชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วย ไปแล้วครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย เจอกันนะผม